สวัสดีครับ ผมนายณัฐพลพรหมสวัสดิ์นะครับ วันนี้เดินทางมารีวิวบ้านพร้อมที่ดิน นะครับอยู่ในเขตพื้นที่ของอำเภอขวาวสินรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะครับ บ้านและที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นบ้านหนึ่งหลัง นะครับที่ดินเนื้อที่ แปดสิบห้า ตารางวา นะครับด้านหน้าก็จะเป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับเนี่ยตรงนี้เลยนะครับเนี่ยบ้านหลังนี้นะครับ เป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ บ้านหลังนี้ติดถนนสองด้านเลยนะครับ แล้วก็มีไฟฟ้าแล้วก็มีน้ำประปา เอกสารหลักฐานเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับสามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ทันที นะครับราคาขายบ้านพร้อมที่ดิน นะครับราคาขาย สี่แสนแปดหมื่น บาท สี่แสนแปดหมื่น บาทโอ้โห ราคาถือว่าถูกสุดๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับท่านใดที่กำลังมองหานะครับบ้านพร้อมอยู่นะครับทำเลค้าขาย เนี่ยตรงนี้เป็นทำเลค้าขายเลยนะครับ ประวัติถนนสองด้านนะครับ แล้วก็อยู่ในชุมชนนะครับเป็นชุมชนที่ใหญ่ นะครับพร้อมที่จะมานะครับ เป็นที่พักอาศัยหรือไม่ก็มาทำเป็นร้านค้าในชุมชน นะครับ ราคาขายก็ สี่แสนแปดหมื่น บาทถือว่าราคาเนี่ยน่าสนใจมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับท่านใดที่ นะครับกำลังมองหา นะครับค้าขายหรือบ้านเรือนที่จะมาพักอาศัยนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมว่าเหมาะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตกลับกล้องก่อนนะครับเพื่อที่จะนำเสนอเกี่ยวกับบ้านและที่ดินแปลงนี้ต่อไปนะครับ ครับนี่บ้านหลังนี้นะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ห่างจากถนนเนี่ยตรงนี้นะครับถนนเส้นนี้นะครับ เป็นถนนลาดยางทางหลวงชนบทนะครับ ระหว่างทางก็คือเส้นทาง นะครับอำเภอขวาวสินรินทร์ นะครับที่จะเดินทางไปที่อำเภอ ศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นถนนทางหลวงชนบทเป็นถนนลาดยางนะครับเข้ามาเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับ และบ้านที่ผมกำลังที่จะรีวิวนะครับก็เป็นบ้านหลังนี้เลยนะครับ บ้านหลังนี้ก็จะเป็นถนนนะครับคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับอยู่ในชุมชนเลยนะครับ แล้วก็สิ่งที่พิเศษก็คือเนี่ย บ้านหลังนี้ติดถนนสองด้านเลยนะครับ เป็นถนนเป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับเนี่ยด้านนี้ นะครับก็อีกหนึ่งด้านนะครับแล้วก็ด้านนี้ อีกหนึ่งด้านนะครับ แล้วก็เป็น ที่ดินเนื้อที่ แปดสิบห้า ตารางวานะครับ สำหรับการก่อสร้างรั้วก็จะเป็น นะครับเนี่ยเป็นรั้วคอนกรีตนะครับ ความสูงของรั้วก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรนะครับ อันนี้คือด้านข้าง ที่อยู่ทางฝั่งทิศใต้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ทางทิศตะวันออกนะครับตลอดแนวเลยนะครับเนี่ยรั้ว นะครับรั้วของบ้านหลังนี้เลยนะครับเนี่ยยาวไปเลยนะครับเนี่ย ยาวไปจนนู้นเลยครับไปถึงบ้านหลังนู้นเลยครับ เป็นที่ดินแปลงสวยเลยนะครับมีรั้วรอบขอบชิด อย่างชัดเจนนะครับ เป็นบ้านพร้อมอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นที่ดินหรือว่าบ้านนะครับแปลงสวยเลยนะครับ อยู่ในชุมชนนะครับ ติดถนนสองด้านเลยนะครับ แล้วก็มีไฟฟ้าเนี่ยไฟฟ้า แล้วก็มีน้ำประปา เอกสารหลักฐานในเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ สามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ทันที นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเข้าไปชมพื้นที่ด้านในนะครับ แล้วก็ทำเลตรงนี้เนี่ยนะครับก็ นะครับ สามารถที่จะมาเป็น มาพักอาศัยได้นะครับหรือจะมาทำเป็นที่ค้าขายโอ้โหทำเลตรงนี้เนี่ยถือว่าเหมาะมากเลยนะครับ และหมู่บ้านที่อยู่ในบริเวณนี้เป็นหมู่บ้านที่ขนาดใหญ่ นะครับมีความต่อเนื่องกันนะครับ แล้วก็เป็นชุมชนที่ใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามาเปิดเป็นร้านค้า ในชุมชนเนี่ยผมว่าโอ้โหนะครับ รับรองว่าอยู่แล้วเนี่ย นะครับค้าขายเนี่ยร่ำรวยแน่นอนนะครับ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้นี่ก็จะเริ่มต้นนะครับจากตรงนี้เลยนะครับเนี่ย เสานี้นะครับเนี่ยเสานี้นะครับ เสานี้ แล้วก็ยาวเลยครับหน้ากว้างสวยงามเลยทีเดียวนะครับเนี่ย ตรงนี้นะครับ จนไปถึงสามแยกนู้นแหละครับแล้วก็เลี้ยวซ้าย นะครับติดถนนสองด้านเลยนะครับและบ้านหลังนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเข้าไปชมพื้นที่ด้านในนะครับ บ้านอาจจะดูรกนิดหน่อยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าท่านซื้อไปก็มาปรับปรุง นะเปลี่ยนแปลงตามความต้องการของเราได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางทิศเหนือของบ้านหลังนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็เจ้าของบ้านเนี่ยเป็นคนที่ชอบปลูกต้นไม้นะครับ เกี่ยวกับ พืชเศรษฐกิจนะครับพืชเศรษฐกิจ ก็คือ นะครับปลูกแล้วก็ เป็นเกี่ยวกับ ไร้สารพิษนะครับก็คือเป็น เกษตรพอเพียงนะครับเนี่ยตรงนี้บริเวณนี้ทั้งหมดเลยนะครับ คือจะไม่ปล่อยให้ที่ดินว่างเปล่านะครับมีต้นมะนงมะนาว ทุกอย่างนะครับบริเวณนี้ทั้งหมดเลยนะครับทางทิศเหนือของบ้านหลังนี้นะครับ แล้วก็ก่อนที่จะเข้าไปสู่บริเวณด้านในเนี่ย เดี๋ยวผมจะเข้าพาทุกท่านมาชมพื้นที่ด้านนอกก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านนะครับหน้าบ้าน ก็จะเป็น บ้านนะครับหนึ่งชั้นนะครับ ข้างในก็จะเป็น ลักษณะโล่งๆนะครับมีหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ นะครับมีห้องครัวนะครับ ตรงนี้นะครับแล้วก็จะพาไปทางทิศใต้นี่ก็จะเป็น ที่ดินนะครับที่ดินที่เจ้าของ นะครับตั้งใจที่จะปลูกเกี่ยวกับพืชผักสวนครัว นะครับเอาไว้เพื่อ นะครับใช้ประโยชน์ใช้สอยนะครับก็คือ นะครับเนี่ยปลูกเอาไว้เพื่อที่จะนะครับ เนี่ยเก็บเก็บกินพวกผัดกระพงกะเพรา พวกกระชาย นะครับ มีต้นมะม่วงมี อ่าเนี่ย ต้นกลงต้นกล้วยนะครับ ก็เป็นพืชเศรษฐกิจเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้นะครับ เหมาะมากๆนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่มีบ้าน นะครับ เป็นที่พักอาศัยเนี่ยซื้อตรงนี้นะครับ ก็ที่ดินเนื้อที่ แปดสิบห้า ตารางวานะครับ ขายพร้อมบ้านราคา นะครับ สี่แสนแปดหมื่น บาท โอ้โห ราคานี้ถือว่าถูกสุดๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นบ้านพร้อมอยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นบ้านที่น่าสนใจมากเลยนะครับ สำหรับท่านที่กำลังมองหา นะครับ พื้นที่ที่จะมาสร้างบ้านหรือจะมาซื้อบ้านนะครับ ที่ พร้อมอยู่นะครับ บ้านหลังนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้เลยนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำ นะครับ เป็นห้องน้ำหนึ่งห้องนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ ส่วนสุขภัณฑ์ห้องน้ำอะไรทุกอย่างก็มีมีครบทีเดียวนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพา ทุกท่านชมพื้นที่ด้านในให้ ละเอียดลอเลยนะครับ <laughs> นะครับ แล้วก็มีการปูกระเบื้องนะครับ ปูกระเบื้อง สิบสองคูณสิบสอง นะครับ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นห้องโถง นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับ ตรงนี้ นะครับ ห้องนอน นะครับ ห้องนอนมาด้านหลังก็จะเป็นห้องครัวนะครับ ตรงนี้ พื้นที่ก็จะมีอยู่ ที่เป็นที่ดินนะครับ ที่ปลูกพืชผักสวนครัวก็จะอยู่ทางฝั่งทิศเหนือ นะครับ แล้วก็ฝั่งทิศใต้นะครับ กลางๆก็จะเป็นบ้านนะครับ อันนี้ก็เป็นห้องครัวนะครับ และผมขออนุญาตบอกถึงเกี่ยวกับรายละเอียดของการเดินทางนะครับ บ้านหลังนี้นะครับอยู่ในเขตพื้นที่ของ นะครับอำเภอขวาวสินรินทร์นะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ ห่างจากเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์มาเนี่ย นะครับประมาณ ยี่สิบสาม กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ห่างจาก นะครับเทศบาลอำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์นะครับ มาตรงนี้ก็ ยี่สิบ กิโลเมตรนะครับ ห่างจากอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ มาตรงนี้ประมาณ สิบห้า กิโลเมตรนะครับ ห่างจากเขตเทศบาล นะครับอำเภอขวาวศรีนครินทร์จังหวัดสุรินทร์นะครับ มาตรงนี้ประมาณ ห้า กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ห่างจากถนนทางหลวงแผ่นดิน นะครับสายอำเภอขวาวศรีนครินทร์ศรีขอรภูมิ นะครับเข้ามาเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อย เมตรครับโอ้โห ถือว่าไม่ไกลเลยนะครับ เป็นบ้านพร้อมอยู่นะครับ แล้วก็มีการปลูกพืชนะครับ เนี่ยปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ <laughs> พืชเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ราคาก็นะครับที่ดินเนื้อที่ แปดสิบห้า ตารางวา มีไฟฟ้ามีน้ำประปา เอกสารหลักฐานเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ สามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ทันที ราคาขาย สี่แสนแปดหมื่น บาท สี่แสนแปดหมื่น บาท โอ้โห ราคานี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เป็นราคาที่ถูกมากๆเลยนะครับสำหรับท่านใดที่มีความสนใจก็ติดต่อมานะครับ ที่ผมณัฐพลพรหมสวัสดิ์นะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ก็ นะครับ ศูนย์ เก้า เก้ เก้า สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า วันนี้ขอบคุณนะครับไปยังเจ้าของบ้าน นะครับที่ไว้วางใจนะครับติดต่อให้ผมกับณัฐพลสวัสดิ์ได้มีโอกาสมาทำการรีวิว มอบหมายภารกิจให้เป็นสื่อกลาง ในการซื้อขายบ้านและที่ดินแปลงนี้ต่อไป สนใจก็โทรมานะครับ สำหรับท่านใดต้องการที่จะขายบ้านขายที่ดินขายที่นาอสังหาริมทรัพย์ก็ติดต่อได้นะครับ ค่าบริการก็ สามเปอร์เซ็นต์จากยอดขาย ขายไม่ได้ไม่เอาตังค์ นะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี เข้ามาแล้วช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ